สวัสดีครับวันนี้ครูวิก็มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้ามาซ่อมนะครับเป็นของ Sharp รุ่น cy 301 นะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับหน้าตาของเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะ หรือถ้าชื่อภาษาอังกฤษเรียกเตา induction นะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับยี่ห้อ Sharp อันนี้เป็นรุ่นเขา cy 301 นะ อาการก็คืออย่างนี้นะครับ กดเปิดใช้งานเนี่ย มันจะทำงานแต่ว่ามันจะร้องตีดไงฮะร้องอย่างนี้เลยนะครับ แต่ร้อนนะครับเอามือแตะ แตะเนี่ยจะร้อนนะครับ ก็คือถ้ามันดังแบบนี้มันจะร้อนช้านะ เอาไปศูนย์แล้วศูนย์บอกว่าบอร์ดเสียไม่มีอะไรก็เลยส่งมาให้ผมนะครับเช็คดู นี่นะครับหลังจากที่ถอดน็อตถอดอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ดูขดลวดของ Sharp ตัวนี้นะครับ มันดีแท้ๆเลย หน้าขดลวดมันนะครับก็คือ ความร้อนมันจะดีนะครับถ้า หน้าขดลวดแบบนี้ ผมก็จะเจาะมาที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนอิเล็กทรอนิกส์ก็เห็นปุ๊บก็จะรู้นะครับไอ้ตัวนี้คืออะไร สำหรับท่านที่ไม่รู้ผมจะบอกนะอันนี้เขาเรียกว่า VR หรือ Variable Resistor นะ ถ้าคำไทยๆเราก็ Volume นะครับ Volume เกือกม้า นี่นะครับ โดยมากแล้วก็จะใช้ค่าอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเราดูเนี่ยเขาจะเขียนว่า501นะ มีตัวเลขตัวนี้คือ501นะครับ อย่าไปอ่านว่า105นะครับ ดูดีนะครับ501ก็คือ500โอห์มนะตัวนี้นะ ก็มันจะมีอยู่ที่เดียวนะ VR นะ VR เกือกม้า501นะครับ อันนี้นะครับถอดออกมาแล้วมันจะมี3ขาแบบนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ยชัดไหม ขามันจะเป็นแบบนี้นะครับ สองขานี้จะวางคู่กันแนวนี้ แต่อีกขาหนึ่งมันจะแยกออกมาขาเดียวอยู่ตรงนี้ อย่างตัวนี้มัน500โอห์มแล้วก็วัดด้านที่ขาคู่กันตรงนี้นะครับที่มันเรียงกัน วัดเข้าไปเลยนะครับ วัดเข้าไปเลยแล้วก็มาดูค่ามิเตอร์เรา นี่นะครับ มิเตอร์วัดแล้วมันขึ้น OL นะ OL หรือ Overload นะครับ OL หรือ Overload Overload หมายถึงอะไรหมายถึงว่าวัดไม่ได้วัดค่าไม่ได้นะ พูดง่ายว่ามันเสียนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ501เหมือนกันนะครับ นี่ผมจะวัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับขึ้นมาที่ 0.49 0.49 กิโลโอห์มก็คือ490นะครับอันนี้ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ ตอนนี้ครูวิก็จัดการเปลี่ยนอะไหล่ไปแล้วนะครับ ก็คืออุปกรณ์ตัวเล็กตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูทดสอบดูว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นเลยครูวิก็จะ ยังไม่ยึดน็อตนะครับ ก็จะประกอบใส่ฝาปิดอย่างนี้นะครับ ก็คือ นะครับยังไม่ยึดน็อต เดี๋ยวจะทดสอบดูนะครับว่ามันจะทำงานจะร้อนหรือเปล่า คือเดิมทีมันไม่ร้อนได้ทดสอบดูแล้วนะครับ ก่อนที่จะซ่อมก็ทดสอบดู มันก็ดังติ๊กติ๊กติ๊ก เดี๋ยวเรามาทดสอบดูเลยนะครับ นี่นะครับเอา หม้อใส่น้ำนะครับหม้อสแตนเลสใส่น้ำแล้วก็ ทดสอบแล้วนะครับ เดิมทีมันจะร้องตีด ตีด ตีดเป็นจังหวะนะครับตลอดต่อเนื่องที่เราใช้งาน ขณะนี้คือไม่มีการร้องนะครับไม่ร้องแล้วนะ นี่นะครับหลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ทำการทดสอบตอนนี้นะครับ เครื่องไม่ร้องตีดตีดตีดแล้วนะฮะตอนนี้ มาดูว่าครูวิจะใส่ยาถูกขนานหรือเปล่า ยาถูกขนานนะเริ่มร้อนแล้วนะฮะเริ่มร้อนแล้ว แสดงว่ายาที่ผมใส่เนี่ยใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองให้มันเดือดเลยนะฮะ นี่นะครับตอนนี้เดือดแล้วนะครับน้ำเดือดแล้ว ว่า อุณหภูมิที่ผมตั้ง <coughs> หรือว่าระดับความร้อนที่ตั้งไว้เนี่ยนะครับ ก็คือตั้งไว้ที่ 2,000 เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ที่ตัวระบบมันตั้งไว้ <coughs> เมนูที่ เขาเรียกเมนูหม้อไฟนะครับหรือ hot pot นะตัวนี้ เครื่องเขาจะโปรแกรมไว้ก็คือถ้าเราเลือกเมนู hot pot เนี่ยมันจะตั้งกำลังวัตต์เอาไว้ที่ 2,000 นะครับ ก็คือทำงานเต็มที่ น้ำมันก็จะร้อนหรือเดือดเร็วนะครับ นี่ก็ใช้งานได้แล้วนะเดี๋ยวลองให้มัน ผ่านกระบวนการทดสอบให้มันดีๆนะครับส่งกลับไปให้ลูกค้าก็จะได้ไม่มีปัญหาตามมานะ ต้มทิ้งไว้แล้วไปทำธุระ กลับมาน้ำแห้งเลยนะฮะ น้ำแห้งเลย โอเคขณะนี้ผ่านแน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับ